เอ้าบีตื่นแล้วเหรอ เห็นเมื่อคืนกระวนกระวายนึกว่านอนไม่หลับ ตื่นมาเห็นหลับพิมพ์
ตอนแรกก็ไม่หลับอะแต่ลุกขึ้นมากินรอยัลเจลลี่แล้วหลับสบายเลย ตื่นมานะ หน้าเขา fresh สดใสอะ
เป็นนมผึ้งเข้มข้นจากออสเตรเลียเลยนะบี เอาไปกินเลย ผู้ชายกับผู้หญิงก็กินได้หมด
เฮ้ยบีบีก็ไปแนะนำเพื่อนดิที่เป็นโรคซึมเศร้าโรคเครียดสะสมอะช่วยได้เยอะเลยนะบี
อ๋อเรื่องเครียดด้วยเหรอ
ได้ดิผู้หญิงแบบเขาเนี่ยกินได้ยาวๆเลยตั้งแต่เมนมาจนวัยทอง
ถ้าหมดกระปุกนี้เมื่อไหร่อ่ะบีรีบบอกเขาเลยนะ กูอยากได้แฟนอารมณ์ฟุ้งฟิ้ง ไม่ใช่ผู้หญิงอารมณ์ The Hulk
กระปุกหนึ่งอ่ะกินวันละเม็ดแล้วมันกินได้หนึ่งปีเลยนะแต่เขาว่ารอบนี้ทำไมมันได้น้อยกว่าเดิมวะ
<laughs> กูกินเองอ่ะ
นั่นไงไม่ต้องแอบก็ได้ทีหลังอ่ะบอกดีๆแล้วบีกินแล้วเป็นไงอ่ะ
ก็ดีไง นี่เขาแอบบีกินมาเป็นเดือนแล้ว เพราะว่ามันหลับสบายดีนะ แถมสมองเขาเนี่ยยังแล่นไม่ล้าด้วย
ก็ไม่ล้าดีดอกกูคิดงานมากี่งานแล้วห้าร้อยกว่างานคิดแคปชั่นเองอีกถ้าสมองตื้อป่านนี้คงไม่อยู่ขนาดนี้หรอก